สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อทำงานของครูน้อยค่ะ แต่ก่อนทำงานเราก็ต้องเพิ่มพลังจากการได้กินอาหารเช้าก่อนเนาะค่ะ คือว่ากองทัพต้องเดินได้ด้วยท้องเนาะ ที่ทำงานของครูน้อยเพิ่นก็สิมีอาหารเช้าไว้บริการแก่บุคลากรดีดีค่ะ ท่านผู้บริหารเพิ่นก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนี้เนาะค่ะ เพราะว่าจากการวิจัยนี่พบว่าคนที่รับประทานอาหารเช้าก็สิเรียนหรือว่าสิทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ มื้อนี้ก็เป็นข้าวต้มหมูเนาะค่ะ อาหารก็สิมีเปลี่ยนกันไปตามวันค่ะ บ่ซ้ำกัน บางมื้อก็สิเป็นแกงเส้นค่ะ บางมื้อก็สิเป็นต้มข้าวเปียกเส้นค่ะ หรือว่าต้มข้าวเปียกญวนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือข้าวต้มหมูสับเนาะ ก็แซ่บหลายหลายค่ะ ครูน้อยก็กินถ้วยบักใหญ่สงสัยสิอิ่มฮอดเที่ยงแน่ๆเลย พอได้ถ้วยข้าวต้มแล้วก็มานั่งกินเทิงเป่าเทิงกินมามาค่ะ มากินนำกัน ก็เว้านัวหัวม่วนกันกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ ด้วยรอยยิ้มเนาะ มันเป็นเช้าวันใหม่ เราต้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ข้าวต้มหมูนี่ก็แสนอร่อยขนาดเด้ค่ะเพื่อนๆ ได้อิ่มหนำสำสำราญกันวันนี้ ก็ขอขอบคุณทางแม่ครัวเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นมีบริการให้ทุกมื้อเลย มามา มากินข้าวต้มแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เอาเทิงคนไปค่ะ เพราะว่าข้าวต้มมันร้อน เทิงคนเทิงเป่าล่ะค่ะ กินไปกะแซ่บคักอีหลีค่ะ มื้อนี้ เบิ่งถ้วยข้าวต้มโลดเด้อ โดบไข่อีกสองฟองเลยค่ะ มื้อนี้ เพิ่นก็สิต้มไข่ทุกมื้อเลย บำรุงบุคลากรให้มีพลังในการทำงานเนาะค่ะ มาเด้อมากินข้าวต้มนำกัน เทิงกินเทิงเว้าไปล่ะค่ะ ม่วนกันไปเนาะ เช้าวันใหม่ ต้องมีแต่รอยยิ้มให้กันและกันค่ะ